นี้ผมหู้เลยครับว่ามันคืออย่างทฤษฎีใหม่พวกสามสิบสามสิบสิบผมหู้จักเลยครับ แต่พอ มาเข้าโครงการของ ในหลวงครับเกษตรทฤษฎีใหม่ได้ได้มีความรู้เกี่ยวกับนี่ด้านการเกษตรขึ้นมาเยอะแยะครับหลายอย่างครับ
ทฤษฎีใหม่ เป็นแนวทางการทำการเกษตรกรรมที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงคิดค้นขึ้น เป็นวิธีบริหารจัดการที่ดิน แหล่งน้ำ ตลอดจนกิจกรรมการเกษตรในพื้นที่ทำกินขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุด แนวทางการทำเกษตรกรรมตามหลักทฤษฎีใหม่ในขั้นต้นนั้น จะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วน คือสระเก็บน้ำ พื้นที่ปลูกข้าว พื้นที่ปลูกพืชไร่พืชสวน และพื้นที่อยู่อาศัย ซึ่งทฤษฎีใหม่ในขั้นต้นนี้ จะช่วยส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถใช้ที่ดินทำกินเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างเหมาะสม
พอเพิ่นมาแล้วเพิ่นจะแบ่งให้เฮาเฮาก็เข้าใจครับมัน ว่าเป็นที่นาที่นาแปดไร่บ่อปลา จำนวนจำนวนหนึ่งไร่ครับแล้วก็เป็นที่ทำการเกษตรอีก ห้าไร่นะครับถ้าถ้าบ่มีโครงการของในหลวงคือสิบ่ได้แบบนี้นะครับ
แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ของนายชาญโชคพันธุลาจังหวัดสกลนครนี้ เป็นตัวอย่างหนึ่งของการนำแนวพระราชดำริ
เลยเออว่า
มาปรับใช้ในพื้นที่ของตน
คน
จนสามารถสร้างผลผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานของชีวิต คือเพียงพอต่อการบริโภคภายในครัวเรือน และเมื่อเกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ในระดับหนึ่ง ก็จะก่อให้เกิดการพัฒนาต่อไปอย่างเป็นลำดับ
ครับนี่แหละคือโครงการของเกษตรทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงครับทำให้เรามีข้าวกินแล้วก็มี อาชีพเสริมมีรายได้ในครอบครัวด้วยนะครับ
หลักการทำเกษตรกรรมที่เรียบง่ายและสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ที่ได้พระราชทานไว้นี้ ทำให้ราษฎรในสังคมเกษตรกรรมสามารถประกอบอาชีพอุ้มชูครอบครัวและดำรงชีวิตได้อย่างพอเพียง